ก็ท่านใดลูก เอฟ ซี ท่านใดเนาะพี่น้องเนาะก็บอกกันเนาะที่ถามราคาเนาะพี่น้องเนาะสอบถามราคามาว่ามันก็จนใจผู้สิบอกพี่น้อง เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เพิ่นขอไว้เนาะพี่น้องเนาะมันเป็นตลาดส่งพี่น้องค้าส่งอย่างเดียว เพิ่นบ่ค้าปลีกพี่น้อง เพิ่นก็ขอไว้อย่าบอกราคาได้บ่เบาบันนะผมก็บ่ได้บอกพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆช่วงนี้ออกมาหลายก็เป็นเห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะ แตกสะเลยบักข้อ สวัสดีครับพี่น้องเบาบันบันทงเด้อพี่น้องเด้อ บอกด้วยเบอร์อะไร เบาบันบันทงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พบพ้อกับเบาบันบันทงวันที่สามสิบเอ็ดพี่น้องโอ้ยคนมาพี่น้องคนมาซื้อของพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อของ ที่ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อเห็ดเผาะไปขายเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เห็ดเผาะ วัน ศุกร์ที่สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์สิ้นเดือนพี่น้องสิ้นเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ตลาดเช้าช่องจอมเด้อพบพ่อเบ้าบันทองตลาดเช้าช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ่อกับเห็ด เผาะพี่น้อง เห็ดเผาะหลายพี่น้องเบิ่งพ่อค้า นี่เป็นอีหลอกพี่น้องคนมาเป็นรถๆครับพี่น้อง มาเป็นรถๆ ก็ ก็ท่านใดลูก เอฟ ซี ท่านใดเนาะพี่น้องเนาะก็บอกกันเนาะที่ถามราคาเนาะพี่น้องเนาะสอบถามราคามาว่ามันก็จนใจผู้สิบอกพี่น้อง เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เพิ่นขอไว้เนาะพี่น้องเนาะมันเป็นตลาดส่งพี่น้องค้าส่งอย่างเดียว เพิ่นบ่ค้าปลีกพี่น้อง เพิ่นก็ขอไว้อย่าบอกราคาได้บ่เบาบันนะผมก็บ่ได้บอกพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆช่วงนี้ออกมาหลายก็เป็นเห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะ เป็นอีหลอกเนาะพี่น้องเนาะ อีหลอก บอกง่ายๆอันไหนพ่อบอกได้เบ้าบันก็จังสิบอกพี่น้องกันว่าท่านก็แท็กแชทมาถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ที่ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องพี่น้องช่วงนี้ของหลายคู่มือพี่น้องคนหลายของหลายหุ่น ของหลายทุกวันอืมหุ่นลังบึมบึมลุมเขามาพวก มีแต่เห็ดเผาะพี่น้องอ่อนๆทั้งนั้นผลลังเขามาอยู่พี่น้อง โอ้คนไหมพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้ เห็ดเผาะผู้ละ
แม่ส้มทอง
ถุงสองถุง
สวยเลยค่ะ
ขายไม่ได้
อ่า น้องหมาเขานั่งรับ
เห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะ เผาะล้วนๆ
ในตลาดตั้งแต่เช้านะคะห้างวันจะทำให้ไปข้างนอก
ลำโลพี่น้อง มัน เห็ดเผาะล้วนๆพี่น้องมื้อนี้
เอาไม่ใช่พันสองเลยเหรอ พี่ขายด้วยกันหมดเลยละพี่ เราขายพันสามเท่าไหร่เนี่ย
ได้กำไรห้าบาท อีหลอกอีหลอกอีหลอกล่ำรถเลย หยัดรถมาเลยพี่น้องหยัดรถแองตึงเลย ดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง ไหนวันนั้นอ่อนๆของเองโอ้อ่อนจริงว่ะยอมรับเลยเดี๋ยว
ใช่ไหมพี่
พี่ใช่ใช่ใช่ หมดหรือยังโซนอ่อน
ยังไม่ได้ล้างพี่
ยังไม่ได้ล้างเหรอ
ไอไออันล้างอยู่ในร้าน จะได้ประมาณ จ้าอนุห้าสิบบาทบ้างคือต้องมากะโลห้าสิบเอง มากะโล
เอาหลายตัวนี้
เจ็ดพันปรัมกิโลนะกินแดงเดี๋ยวนี้ไม่ไหน เอามาจ้า อันนี้ตัวนี้ไม่เอา
ข้าวกับวิ่งตรงนี้แหละพี่น้องเห็ดเผาะที่หลายแน่นอนเพิ่งเห็ดเผาะอยู่ทางคน ทางคนก็เห็ดเผาะเห็ดเผาะเห็ดเผาะเต็มลำรถมันมีแต่เห็ดเผาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็คึกคักคึกคืนพี่น้องแม่ค้าคนมาหลายเนาะพี่น้องแม่ค้าคนไทยมาล่อเห็ดเผาะล่อยังไปขายเนาะเพิ่นไปขายไปขาย อย่าลืมนะพี่น้องอย่าลืม ตลาดช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์พี่น้องเปิดเสมอตลาดชายแดนเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้นี่เป็นของแม่ค้าทางกัมพูชาเฮาตรงๆเลยพี่น้องตลาดชายแดนพี่น้องเปิดชั่วมือพี่น้องตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามโมงเช้า เพื่ออยากขายอยากขายบ่มีแนวแนวทางการค้าการขายเด้อพี่น้อง ลังบึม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 มาแล้วพี่น้องอีกลำรถหนึ่งเต็ม เป็นลำรถผลแลนน้ำคนกันเรียกได้ยังก็แลนเอาพี่น้อง เพื่ออยากค้าขายเด้อพี่น้องเด้อบ่มีแนวข้างการค้าการขายก็แวะเข้ามาตลาดช่องจอมอำเภอ กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับเปิดซุมื้อ แม่ค้าคนไทยแม่ค้ากัมพูชาอยู่นี่จังเสียเพิ่นก็เว้าไทยได้หมดฟังคนเว้าไทยกันนะ
หนัง
เป็นเห็ดตับเต่าพี่น้องตับเต่า ขึ้น อันนี้ก็หลายพี่น้อง ก็หลาย หลายมื้อนี้หลายตันเลยแหละ รถหกล้อมา ปลาช่วงนี้บ่มีเลยพี่น้อง บ่มีปลาช่วงนี้ มีแต่เห็ดแต่ของปลาพี่น้อง
นี่ราคาถูกก็มีนะคะ ร้านไหน นี่ร้อยยี่นี่ก็ต้อง
เลือกเลยค่ะเลือกเลยจ้า แล้วสองร้อยจ้ะ ยีนูนเท่าไหร่นะ ยองไหมยองไม่ได้ได้สองร้อย บ่อึดบ่อยากจะไปอยากกัน
เห็นเองมาสายตลอดเลย
สวยไหมอยู่บ้าน
ตัว เอา เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง คร่าวๆก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องเห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็เริ่มต้นที่ ถือๆพี่น้อง ร้อยบวกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าที่บ่บอกดอกอดว่าไดเนาะพี่น้อง เห็ดไหมคะ ไม่ไปหลายพี่น้อง นี่ก็เป็นกระเจียวแดงกระเจียวขาว ฝากเลยครับอยู่ทางหน้าเด้อ หนังงัวพี่น้องสวัสดีครับอืมอ้าวบายบายจะบายไปไหนจะบายบายไปไหน
บ๊ายบาย หนังวัวก็ยังมีขายทุกวันครับขายแข่งกับเห็ดครับตรงนี้
อ้าว เออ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 ไหนขักเห็น หนังงัวเด้อพี่น้องทั้งเขามา หนังงัวน้องโตโน่พี่น้องน้องโตโน่มาขายนี่คู่มือ
มาครับ
มาขายอยู่พี่นะ
สายหนังครับ
สายหนังสายหนัง เบอร์โทรกะ ศูนย์แปดศูนย์สามห้าเจ็ดเจ็ดสองห้าศูนย์พี่น้อง
อ่าผมครับ
โทรหาน้องโตโน่ได้ สอบถามราคา
หรือหรือว่าจะฝากซื้อของก็ฝากได้ครับเดี๋ยวจะส่งลังลังโฟมมาหนึ่งวันถึงครับผม
โอเค สอบถามเรื่องราคาของไอ้ สินค้าที่ตลาดช่องจอมสอบถามเห็ดเผาะพวกเห็ดเผาะเท่าไหร่เนาะเบาโตโน่ก็สอบถามได้เบอร์โทรนี่แหละพี่น้อง ศูนย์
ลูกพี่ ยิ้มเม็ดหน่อยวะ
อยากให้ส่งก็ได้พี่น้อง น้องโตโน่มื่อนี้คนหลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้แล้วพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบ้าบันแน่ ถ้าโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ
វាបានស៊ី
โอเค